好点吧，就点吧，何必点吧？ ยังไม่เลิกเลยจะเย็นเเห็นเป้ารุ่นน้องนี่หน้าตาเล่าดิยิมแยิบยำใสดิแมนแต่ว่าขันไปก็มหันหะพยงครับคือสีดาเข้าย่ำใดกีดาคือสีบาเบากับเข้าย่ำใดกับเบาอ้คิดสีห้องกับห้องคิดสีไ้กับไฮแม่ทันยุใกล้เห็น้ไหนพหนันยุใกล้กัสิ คันยุกไก่กับสีหอมแก้มเออคอยคือสิโพดแท้ค่อยลงอกหน่อยกําลังสิเขากําลังไม่ไม่พี่พี่กําลังจะแบบนี้เกือบกลับลําไม่ทันเดี๋ยวจะย้อนไปดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะไม่พอหอมกันเดือนหนึ่ง พี่พ sí, ี่แม่แม่ต้องช่วยหนูห้ามปัมเขาด้วยไม่ใช่ยุยงส่งเสริมนะคะอะไรอ่ะมันแนวดีก็บอกว่าถ้าไม่ไม่หอมแล้วไม่ลงเวทีแม่ អីឡៃតិចៗគេបងអធិធានបងចុះធានបងអធិធានបង ยังไม่เลิกเลยจะเย็นเย็นจะเย็นจะเย็นมีเวลา,ลาอีกเยอะแยะดดตีพาไปเนะเฮไปหมดจ้างมาแน้วร้อ <MIN> ย <OM>